สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ในคลิปนี้นะครับครูเที่ยงสิมาแนะนำนะครับการโหลดจังหวะนะครับจากแผ่นดิสนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นแผ่นดิสนะครับเนาะตัวนี้เป็นแผ่นดิสนะครับตอนนี้เป็นเขียนว่า WK 1008 แต่ว่าจริงๆก็คือจังหวะของตัว350นี่นะครับผม ครูเที่ยงสิใส่ไว้ในนี้นะครับเด้อแผ่นดิสนะครับวิธีใส่ครับเขาเปิดเครื่องขึ้นมานะครับเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเสียงเปียโนนะครับ มันจะเป็นเสียงเปียโนนะครับเขาตอนนี้คือบ่ได้ใส่ถ่านนะครับ ถ้าเขาซื้อใส่ถ่านนี่มันสิ save ไว้เวลาเขาปิดเครื่องมันก็สิ save ไว้เขาแต่ว่าตัวนี้นี่สิจำกัดก็คือสามารถสไตล์นี่ก็คือมีได้แค่ 1 จังหวะนะครับก็คือ 107 นะครับลงจังหวะ 107 แต่ว่าครูเที่ยงเฮ็ดไว้ให้เป็น save ไว้เป็นแพ็กเกจเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจนะครับวิธีใส่นะครับ เข้ามาปั๊บเขากดโหลดครับเห็นป่ะครับมันจะขึ้น 0001 นะครับ UF นะครับก็คือ user file 00001 นะครับ04ตัวแล้วก็1 0001 นี่สิเป็นโบเลโรนะครับแต่เขาสิโหลดจะว่าโบเลโรเขากะเห็นพอได้กดโหลดขึ้นมาปุ๊บมันขึ้นตัวนี้นะครับเขากดโหลด XQ ตัวนี้ครับ XQ ปุ๊บที่ขึ้นคำว่า yes ขึ้นมาแล้วครับเขากดบวกตัวนี้นะครับอย่าลืมว่าต้องกด EQ ก่อนนะครับให้ขึ้นคำว่า yes เขาก็กดบวกมันจะขึ้นว่า loading นะครับขึ้นว่า loading นะ complete เรียบร้อยนะครับขึ้นว่าเขากดเลยครับนี่ครับนี่มาแล้วครับเนี่ยเขากดเนี่ยนะครับจะว่าโบโลมาแล้วครับเล่นได้เลยนะครับเขาบ่ต้องไปแต่งเสียงอย่างแล้วอันนี้เป็นเสียงโหวตนะครับนี่เสียงคุณเทียงเทียบไปทั้งเบิด4เสียงนะครับแบ่งอันนี้แบ่งที่หนึ่งแบ่งหนึ่งสิมีโบเลโลสิมีกีตาร์กับโหวตนะครับที่เขามาแบ่งสิขึ้นว่า1แบ่งเนาะเขาก็มาบวกเป็นแบ่งเป็น2แบ่งแล้วก็มากดนะจังหวะก็สิบ่เปลี่ยนนะครับนี่เสียงแซกเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็เล่นได้ครับเขาสิกลับไปใส่เสียงกีตาร์เขาก็กดแบ่งกลับมาลบกลับมาแบ่งที่1แล้วกด1กีตาร์สิอยู่เสียงที่1แบ่งที่1โหวตสิอยู่เสียงที่2แบ่งที่1นะครับเอาง่ายๆถ้าเกิดไปแบ่งที่2นี่แบ่งที่2ปุ๊บเสียงหนึ่งสิเป็นออร์แกนเสียง2สิเป็นแซกโซโฟนนะครับผมอันนี้ง่ายๆนะครับผมเอาใส่เปลี่ยนไปโซโล่ก็ใส่ตัวนี้ครับโซโล่กลองโซโล่ก็จะเป็น A B สลับกันนะครับนะครับผมแล้วก็ start stop ใส่ตัวนี้นะครับผมที่นี่ป่านนี้เขาที่ใส่จังหวะอื่นมาเขามากดโหลดครับไปบวกครับนี่002ครับ002นี่สิเป็นคุณอย่างที่อะไรเป็นจังหวะอันนี้นะครับเดี๋ยว